สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่แอปนี้กันหน่อยนะคะสำหรับ Go Daily Go Daily เป็นแอปที่อ่านข่าวแล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ Go Daily การถอนเงินของแอปนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ใครยังไม่มี Go Daily ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป Go Daily เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS อันนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ การหาคะแนนของ Go Daily ก็หาได้จากการอ่านข่าวพวกนี้ ดูวิดีโอ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ได้ หรือตรงภารกิจรายวัน ในหน้าภารกิจรายวันจะมีภารกิจต่างๆ ให้เราทำไม่ว่าจะเป็นการล็อกอิน เราสามารถล็อกอินทุกวันเพื่อที่จะรับคะแนนได้ หรือภารกิจด้านล่างตรงนี้ ดูวิดีโอสามครั้งรับเหรียญเท่าไหร่ อ่านข่าวจากการแจ้งเตือน อ่านข่าวเอ่ออ่านบทความนู่นนี่นั่น หรือแม้แต่กระทั่งการแชร์ไปยังไลน์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ใครที่เป็นสายแนะนำอยากจะแนะนำเพื่อน เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้นะคะสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนการถอนเงิน นี่ค่ะ อันนี้คือการถอนเงิน Go Daily ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ของแต่ละคนยอดถอนขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่าส่วนตัวของนุชยอดถอนขั้นยอดถอนขั้นต่ำอยู่ที่สองร้อยบาท แล้วก็สูงสุดในการถอนจะอยู่ที่ หนึ่งพัน นี่นะ วิธีการถอนของ Go Daily ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่เราเลือกจำนวนที่อยากจะถอน เสร็จแล้วก็กดที่คำว่าถอนตรงนี้ สำหรับคนที่จะถอนครั้งแรกในบางครั้งในบางกรณีเขาอาจจะต้องให้เรา เอ่อใส่ โอ ที พี ด้วย แต่ในบางครั้งระบบเขาไม่ส่งรหัส โอ ที พี มาให้ก็ อดทนรอนิดนึง เราเว้นช่วงไปประมาณสักครึ่งค่อนวันแล้วก็มาทำใหม่ก็ได้นะคะ ส่วนคนที่ถอนบ่อยแล้วก็จะมีเบอร์ True Money Wallet อยู่ในนี้ เราก็กดยืนยันตรงนี้ได้เลย อ่าหลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า ตอนนี้คะแนนของเราลดแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้คือบันทึกการถอน อ่าประมาณนี้ ส่วนเมนูอื่นๆ หลักๆของ Go Daily นะ ก็คือการอ่านแล้วก็การดูวิดีโอ แต่หลายคนรู้สึกว่าดูวิดีโอแล้วคะแนนมันไม่ได้ หรือหลายคนไปดาวน์โหลดแอปเกมมาเล่นแล้วมันไม่ได้ก็มี แต่ว่า เอาจริงๆอ่ะส่วนตัว โน้ตหาคะแนน ของ Go Daily อะค่ะ หาได้จากการอ่านข่าว เนี่ยตามเนี้ย อืมอืมอันนี้ เลือกเนื้อหาของข่าวที่เราอยากจะอ่านจากอันนึง เสร็จแล้วเราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้แถบตรงนี้มันเต็ม พอคะแนนเต็มเราก็กดที่กล่องตรงนี้ เขาก็จะขึ้นคะแนนให้ แล้วก็ถ้าเราอยากอ่านต่อเราก็เลื่อนไปเหมือนเดิม นี่นะคะ อันนี้คือการอ่านข่าวจะเป็นแบบนี้ ส่วนการถอนเงิน ขอย้อนกลับมาที่การถอนเงินนิดนึง ในการถอนเงินของ Go Daily รู้สึกว่าเราจะต้องแนะนำเพื่อนอย่างน้อยให้ได้สามคนก่อน เราถึงจะสามารถเปิดฟังก์ชันในการถอนได้ อันนี้ก็ เท่าที่หลายคนบอกมามันจะเป็นแบบนี้ หรือใครที่เล่น Go Daily แล้วแบบ เอ้ยพี่ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ถอนได้นะ ก็เมนมาบอกกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนตัวของรถมีเพื่อนเกินที่เขากำหนดมาสัก ประมาณนึงแล้ว มันก็เลยไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลเรื่อง เรื่องการแนะนำเพื่อนน่ะนะ ยังไงก็ฝากนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ มี Go Daily อยู่แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่มีอย่างที่บอกค่ะว่าลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ยอดเงินมีถอนให้ดูไปแล้วว่ามันถอนยังไง ระหว่างตัดต่อถ้ามียอดเข้าเดี๋ยวจะแปะไว้ไอ้ข้างๆนะคะสำหรับคนที่ยังสงสัยว่ามันได้จริงไหม ส่วนตัวได้จริงค่ะ มันไม่มีเหตุผลที่จะหาเว็บหรือแอปที่ไม่จ่ายเอามาลงเนาะก็ ลองสมัครดูได้ ใครที่อยากสมัครก็สมัครดูได้นะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการมา แนะนำ Go Daily การมาถอนเงินของ Go Daily สำหรับคนที่ยังไม่มี ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ